แต่ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ
ไกลๆเดียวได้อ้างว้างมานานอยากจะขอจันบอกเธอว่ารักแทนฉันได้ไหม คนหนึ่งไม่รู้ เรื่องราว
ตรงเวลาดีนี่
ฉันพร้อมแล้วอย่ามัวโอเออยู่เลย นี่เข้าไปข้างในกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน ยังมีอีกเรื่องที่เราต้องตกลงกัน นี่คือสัญญาที่เธอต้องเซ็นก่อนจะจดทะเบียน เธอจะไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของตระกูลเชตวัฒน์ทุกประการ
สมบัติของสามีและภรรยาถือเป็นคนละส่วนกัน ทั้งสองฝ่ายไม่มีสิทธิ์ในการยึดครองทรัพย์สินใดๆของกันและกันทั้งสิ้น <laughs> พี่ อย่าห่วงไปหน่อยเลย ฉันไม่คิดจะหวังเรื่องเงินหรือทรัพย์สมบัติของคุณอยู่แล้ว
เรื่องที่คุยกันวันนี้ห้ามบอกเจ้าทีเด็ดขาด ถ้าเจ้าทีดูเรื่องนี้ ผมจะถือว่าทุกอย่างเป็นโมฆะ
ตกลง
คุณสองคนตกลงจะเป็นสามีภรรยากันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับ ก็ขอเชิญเซ็นได้เลยครับ
ฉันจดทะเบียนตามสัญญาแล้วนะ ส่วนคุณอย่าลืมรักษาพ่อฉันตามที่พูดด้วยล่ะ
อ๋อ ผมลืมบอกสัญญาอีกข้อหนึ่ง ผมจะช่วยพ่อคุณ ก็ต่อเมื่อเจ้าทีแต่งงานกับลีน่าแล้วเท่านั้น
ฮะ อะไรนะนี่ นี่มันโกงกันดิคุณศิลา
ผมไม่เคยโกงใคร แต่นี่คือจุดประสงค์หลักที่เราทั้งคู่ต้องการอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ตอนแรกคุณไม่ได้พูดจาแบบนี้นี่ คุณบอกว่าถ้าเกิดฉันยอมจดทะเบียนกับคุณ คุณจะช่วยรักษาพ่อฉันไง
ก็ใช่ไง แต่ความหมายลึกๆของมันก็คือให้เจ้าทีแต่งงานกับลีน่าแล้วผมจะช่วยพ่อคุณ ไม่ถูกหรือไง
นี่เดี๋ยว แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ ถ้าเกิดคุณทีกับคุณลีน่าเขาไม่แต่งงานกันจริง ที่พ่อฉันไม่แย่เหรอ
เรื่องนั้นเนี่ยผมไม่รู้ หรือว่าคุณจะเอายังไง กลับไปหย่าเลยก็ได้นะ ทีนี้เราไปกันได้หรือยัง
ไปไหน ฉันต้องไปหาพ่อฉันที่โรงพยาบาลอีก
ตามผมมา
เอ้า นี่บอกฉันก่อนสิว่าจะไปไหน โอ๊ย
โอ้ย เสด็จกลับมาได้แล้วเหรอยะฮะนางซินของฉันเนี่ยฮะ
รีบไปเก็บของเธอซะฉันจะลงไปรอข้างล่างแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันนะแองจี้แล้ว โอ้ยอะไรอะ
ไม่ยอม
นี่จะมีหน้ามาหัวเราะอีกนะ
เอ้าก็ใครใช้ให้คุณอวดเก่งเขาล่ะกินไม่ได้ก็ไม่มีใครเขาว่าซะหน่อย
โอ้ย
เอ้านี่คุณเสร็จแล้วก็รีบไปได้แล้วสิจะได้คุยธุระต่อเนี่ยฉันจะได้รีบกลับไล่
โอ้ย คุยที่นี่เลยก็แล้วกัน
เออก็ได้ อ่ะ นี่ สัญญาว่าจ้างฉันเป็นคนร่างมาให้เอง
เฮ้ยอะไรอ่ะคนจ้างต้องเป็นคนร่างนี่
เอ้าถ้าอย่างนั้นคุณก็เอาเปรียบฉันตายเลยอะแซ่
ค่าจ้างหนึ่งล้านบาท จ่ายก่อนเริ่มงานครึ่งหนึ่ง นี่ฉันไม่ถูกเอาเปรียบเลยมั้งเนี่ย ข้อหนึ่ง ห้ามล่วงละเมิดทางเพศกับผู้ถูกว่าจ้างเป็นอันขาดนี่ดูถูกกันเกินไปหน่อยมั้ง
เอ้าไม่ได้ต้องกันไว้ดีกว่าแก้
ความจริงเนี่ยเธอน่าจะเติมต่อท้ายไปด้วยนะว่าหากอีกฝ่ายเขาไม่สมยอม
ไม่มีทางอย่า
ข้อสอง การถูกเนื้อต้องตัวจะเป็นไปตามกาลเทศะเมื่ออยู่ในงานเท่านั้นแหม หวงตัวซะด้วย
อ๋อแน่นอน นี่ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ริมทางนะ
เรื่องมาก ข้อสาม หากผิดสัญญาข้อใดข้อหนึ่งถือว่าสัญญาทั้งหมดเป็นอันยกเลิกและต้องจ่ายค่าเสียหายเสียเวลาเป็นจำนวนเงินทั้งหมดสามเท่าของค่าจ้างเฮ้ยสามเท่าโหดไปหน่อยมั้ง
อ้าวทำไมอ่ะเห็นไหมนี่ไงยังไม่ทันเริ่มงานคุณก็คิดจะโกงฉันแล้วใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ก็เผื่อสถานการณ์มันบังคับไง
ไม่ได้ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น
กะตั้งตัวเลยนี่
อ๋อแล้วแต่จะคิดค่ะ
งั้นฉันขอเพิ่มบ้าง ข้อสี่ ห้ามบอกให้ใครรู้ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ข้อห้า หากผู้ ถูกจ้างผิดสัญญา จะต้องชดใช้ต่อผู้จ้างตามแต่ผู้จ้างจะเห็นสมควร
โอเค งั้นตกลงตามนี้ อืม ใช่ สัญญาก็เรียบร้อยแล้ว ไหนเงินค่าจ้างล่วงหน้าของฉันน่ะ
เค็มเหมือนกันนะเธอเนี่ย
แน่นอน คุณฉันไม่ได้เกิดมาค่าช้อนเงินช้อนทองเหมือนใครบางคนนะ
แล้วใครมันจะบ้าพกเงินสดเยอะขนาดนั้นเล่า
อ๋อ นั่นไงนั่นไงนั่นไงยังไม่ทันเริ่มงานคุณคิดจะเบี้ยวฉันแล้วใช่ไหม
นี่เธอลืมไปแล้วเหรอว่าพูดกับใครอยู่ไก่แค่เงินห้าแสนฉันไม่โกงเธอหรอกเดี๋ยวเราไปธนาคารกันฉันจะเบิกเงินให้เธอเอง
เฮ้ยเอ้ารีบไปสิเร็วเร็วรีบไปรีบไปรีบไปเร็วมานี่เร็ว
น้ำทะเลเรียกพี่เลยนะเนี่ย
ยอมแพ้กัน
นางตัวดีคิดจะมาแย่งอะไรจากฉันเหรอต้องเจอแบบนี้
เป็นไงล่ะ ตอบไม่ถูกหรอกค่ะถ้าอยากรู้ก็ต้องโดนด้วยตัวเองนะ เป็นไงคะ
อะไรกันน่ะอัดนี่คุณทำบ้าอะไร
แน่คะ คุณทำแบบนี้กับอัดไม่ได้นะคะนี่คุณหยามกันมากเกินไปแล้ว
ผมทำอะไร เราเลิกกันแล้วนะอัด
ก็อาจจะไม่ได้เลิกกับคุณนี่คะ
บ้าไปแล้ว กลับเถอะมัดไหมไป
ฉันไม่กลับ ไหนๆก็ไหนๆละพูดกันให้ดูเรื่องกันไปเลยดีกว่า ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันแกให้ผู้หญิงมาชี้หน้าว่าว่าฉันเนี่ยชอบแย่งผู้ชายคนอื่นเขา เร เรคะเรพูดมาเลยค่ะว่าเรจะเลือกใคร
เฮ้ย อ่ะ จ้าจ้าแหมถามมาได้ก็ต้องเลือกทูนหัวสิจ้า ใช่ไหม
เป็นไงคะได้ยินชัดเต็มสองรูหูหรือยังคะ
เฮ้ย
เอ้ยอย่านะ หยุดกับปล่อยนะ
คุณรามินเป็นยังไงบ้างคะ
ผมไม่เป็นไรแต่เพื่อนคุณจะบ้าไปแล้ว
อยากโดนใช่ไหม
ส่วนยายอาจอะเดี๋ยวฉันกันไว้เอง
ขอบคุณมากนะพลอย
ไม่เป็นไรค่ะ อาชนะหยุดพอได้แล้วอา
ไปกลับเถอะ
พอที่เถอะอาจอาจ พอที่เถอะอาจ
อ๋อ
เป็นไงบ้างมัดไหม
อยากรู้ว่าเป็นไงคุณก็ลองมาโดนตบดูบ้างสิ เฮ้ย นี่แฟนคุณมือหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
เขาไม่ใช่แฟนฉันแล้ว
ไม่เป็นได้ยังไงแฟนคุณยังประกาศอยู่เปล่าๆอยู่เมื่อกี้นี่เลย
ก็เพราะอย่างนี้สิฉันถึงจะจ้างเธอไง
ยิ้มแหละที่ฉันโดนตบเนี่ยคุณสะใจมากเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ ฉันนึกถึงเมื่อกี้ต่างหาก ฉันว่าจะคิดไม่ผิดจริงๆนะที่จ้างเธอมารับบทนี้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอเพิ่มค่าตัวเป็นสองล้านได้ป่ะ
เฮ้ย
โอ้ยฉันรอเล่นน่ะ แล้วไหนอะ ไหนเงินค่าจ้างล่วงหน้าของฉันน่ะไหน
เกลือตัวแม่นั่งข้างๆนี่เอง อ่ะนับดู
ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันไว้ใจคุณอะ
ตั้งแต่รู้จักกันมาก็เพิ่งมีวันนี้แหละที่คุณพูดจาเข้าหูผม แล้วนี่จะกลับไร่เลยเหรอ
ค่ะ
ไม่เอาเงินเข้าบัญชีก่อนเหรอ
ไม่ต้องหรอก
คุณจะถือเงินสดห้าแสนขึ้นรถทัวร์เนี่ยนะ
โอ้ยนี่คุณคนอื่นเขาไม่รู้หรอกนะว่าฉันมีเงินเยอะขนาดเนี้ย
เอางี้ ผมไปส่งกันแล้วกัน
ไม่ต้องเลย ฉันกลับเองได้ ไปส่งฉันที่ท่ารถทัวร์สิ
ไม่ต้องพูดมากหรอกนะที่ไปส่งเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณก็เสียเงินฟรีดิ
อือหือขอบคุณมากเลยนะคะที่อุตส่าห์พูดความจริงให้ฉันรู้ ฉันอย่างเงี้ยซึ้งจนแทบพูดไม่ออกเลย
มัดไหม มัดไหมตื่นถึงไร่แล้ว
โอ๊ย เฮ้ย นี่ ตายจริง ฉันหลับไปยาวเลยเหรอเนี่ย
ก็ใช่สิ แล้วก็แถมนอนกลนด้วยนะ
อย่ามาอ้ามาหน่อยเลย ฉันไม่เคยนอนกลน นี่คุณจะกลับเลยเหรอ ลงไปดื่มกาแฟอะไรหน่อยดีกว่าไหม
ไม่อะ ขอบใจมากนะที่เป็นห่วง
ไม่ฉันห่วงคุณได้ไงอะ
ยังลังเลกังวล
เงินค่าจ้างฉันอีกครึ่งนึงยังอยู่ที่คุณอยู่เลยนะ
สนไม่เคยจะรู้
เผื่อคุณเป็นอะไรไป ใครจะมาจ่ายต่อให้ฉันเล่า
ยังคงคอย
ฉันคิดไว้แล้วว่าเกลือมันจะกลายเป็นน้ำตาลไปได้ยังไง
ความไม่เข้าใจ
อย่า
มันบังเอิญหรือเปล่า หรือเธอจงใจปิดไว้
นี่คุณ
ความจริงเป็นเช่นไร
ไม่ลงมาแน่นะ
หรือว่าฟ้าให้เธอมา
ไม่อ่ะ ฉันมีงานที่ต้องสะสางพรุ่งนี้
ถามหัวใจ ว่าทำไมถึงต้องเธอ
นี่มัดไหม
ไม่เคยเจอสักคำตอบ
อย่าลืมหายามาทาที่แก้มด้วยล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะระบมอ่ะ
ที่จะพอให้รู้
ราตรีสวัสดิ์ล่ะ
เข้าข้างตัวเองไม่ไหว ยังสับสนที่เห็นคือเธอคนไหน ตกลงเธอคือใคร แล้วทำไมเธอมีกี่คนในร่างเดียวไม่รู้จริงๆไม่รู้แต่ที่รู้เรื่องจริงก็คือในหัวใจฉันสั่น บอกตรงๆบอกกันสักคำ อย่าทำเหมือนฉันโง่ไม่รู้เลย